นนท์ตัวสูงมากเลยนะ
สูงเท่าไหร่เนี่ยถามได้ไหม
น่าจะ
187 เห็นไหม
187
ลองยืนได้ไหม
ได้ ทำไมอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่ได้สูงเท่า ใกล้หมดเวลาแล้ว
โอ้แต่ผมไม่เคยมานั่งคุยอย่างนี้เลยพี่เตอร์เคยปะ
อันนี้เอคอยอ นนท์ตลกไหมคิดว่าตัวเองเป็นคน คำว่าเคยครับ ผมฆ่าพี่เหว่งนะเป็นอะไรครับ
ท่านี้เคยก็ กะปิอะ แม่งไม่รู้อะ
แม่งเปรี้ยวปากเลย
มันคืออะไรอะ เราเล่นเคลิ้มดึงได้นี่ใช่ไหมได้ครับ
ใช่ใช่เลยเคิมนะ
ผมก็แค่เล่นเคลิ้มไปก่อน ใช่
ไปอย่างเร็วเลย
กระดาษแม่งยังไม่ทันเกาะเลยอะ ลอกแบบ